สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพา เดินชมตลาดนะครับผมตลาด ตลาดโป่งสะเก็ดนะครับผม นู่นนะครับป้ายตลาดเดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ชัดไหมครับพี่น้อง นี่นะครับผม
ไว้แล้วมันก็จะแตกแตก ไม่เราแก้แล้วเหรอ
เดี๋ยว ผมจะพาเดินเลยนะครับผม อันแรกก็ดูเสื้อผ้าก่อนนะครับผมถูกๆครับพี่น้อง ยี่สิบบาทยี่สิบบาทนะครับผมก็ ราคาที่แต่ต้องได้นะครับผม นี่นะครับผมสำหรับคนทำงานนะครับผมเป็นเสื้อผ้า แต่แต่ก็เนื้อผ้าดีนะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินดูเดี๋ยวถ่ายช้าๆให้ดูนะครับวันนี้ วันนี้ผมจะถ่ายช้าๆนะครับผม อ่า ถ่าย ไปพี่น้องก็บ่นว่าโอ้ยถ่ายเร็วจังอย่างเงี้ย ร้านฝั่งนู้นก็จะเป็น อ่าโอท็อปประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูอยู่ อ่าฝั่งฝั่งนี้ ก็ ก็มีแต่ของไม่แพงนะครับผมถูกๆราคาก็คือแต่ต้องได้ครับผม สัมผัสได้นะครับผมถ้วยจานสแตนเลส ผมก็บรรยายไม่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า แต่ก็มีให้เราดู ขอถ่ายหน่อยนะครับผม อันนี้นะครับผม ก็เป็น เป็นมัดเป็นมัดเลยพี่น้อง ทำใหม่นะครับผม บ้านผมเขาเรียก อะไรนะ แขมใช่ไหมพี่น้องแขมเนาะต้นต้นแขม ก็เอาดอกมันมาทำไม้กวาดเอาพี่น้อง เดี๋ยวพาดูนะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาพาดู ดูนะครับพี่น้องสวยสวยสวย อันนี้นะครับอันนี้เขาเรียกไอ อันนี้แหละที่ ที่ เป็นเป็นเครื่องมือของของของกระหังนะครับ <laughs> กระด้งเนาะกระด้ง <laughs> กระด้งกระด้งนะครับผม ต่อมาก็ อันนี้ อันนี้ เขาไม่เรียกว่าเขิงนะพี่น้องอันนี้เขาเรียกเขาที่ตากปลานะครับผมเขาเรียกคล้ายๆกระด้งเนาะอ่าเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ แต่อันนี้ก็มาต่อมาก็มวยนะครับพี่น้อง อันนี้คล้ายๆหวายแต่ไม่ใช่หวายพี่น้อง อ่า นี่ครับ แม่ค้าก็กำลัง อ่าอ่าดูแลร่างกายอยู่ครับผมดูแลท้องท้องไส้ครับอ่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง ก็จะมี อ่าดูนะครับพี่น้องเนี่ย ของไทยประดิษฐ์ทั้งนั้นนะพี่น้อง อ่าทูพี่น้อง อืมข้องนี่นี่พี่น้องข้องทองคำนี่พี่น้อง เอาไว้ใส่เงินใส่ทอง พี่น้อง อันนี้ เราก็รู้ๆนะพี่น้องเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็น แม่ค้านะครับที่ใช้กันนะครับผม อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นนวดเนาะนวดฝ่าเท้าเนาะ อันนี้นวดอะไรเนี่ย เป็นเต้าเต้าเนาะก็ ไปช่วยกันดูนะครับพี่น้อง คนขายก็เป็น สงสัยจะเป็นเจ้าเหนือนะเจ้า นี่นะครับพี่น้องสำหรับคนใน คนชราเขาจะก็จะห้อยห้อยศอกอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่นะครับผมเหมาะเนี่ยพี่น้องคน ก็ตามหมากครับผม สวยๆครับผม ก็ ตลาดนี้โอ้โหสุภาพมากนะพี่น้องสะอาด สะอาดถูกหลักอนามัยดู พื้นไม่มีขยะนะพี่น้อง ไทยแลนด์ครับ ระยองครับผมระยอง นี่ครับ ดูนะครับเสื้อผ้าเด็กก็มี กลับมาเดินชมตลาดด้วยกัน เช้านี้ผมก็ ดีหน่อย ทางตลาดเขาไม่ได้ อ่าเปิดเพลงนะครับผมก็เลย ครับเสื้อผ้า ของเด็กนะครับผม ราคาก็ กันเองครับผมกันเอง ราคา ถือว่าสัมผัสได้ครับผมพี่น้อง ทาง บริเวณด้านในก็เป็นตลาดสดนะครับนี่ก็ตลาดสดนะครับผมแต่ว่าผมจะไม่พาเข้าตลาดสดนะครับผม อ่าวันนี้ก็จะพา เดินดู ของ นี่นะครับผมสำหรับคนทำงานนะครับแต่ต้องได้ครับผม อ่ามันมีเสียงเพลงนะครับพี่น้องมีมีเสียงเพลงด้วย ถ้ามาทางนี้นะครับผมเขาก็เปิดเพลงอยู่ ก็อยู่ได้ไม่นานนะครับผมก็ต้องไป ถ่ายทางอื่นนะครับฮัลโหลลูกใครวะน่ารักจัง นี่ครับผม สวยๆนะครับผมราคา สัมผัสได้นะครับพี่น้องสัมผัสได้นะครับผม ราคาถูกๆครับผม อันนี้ก็จะมีเสื้อผ้า อ่ะเดี๋ยวผมพาเดิน ตลาด เข้าสายกลางนะพี่น้องที่เดินมากี้นี่นะครับผม ว้าว ครับผม
แบ่งยี่สิบเลยไป
นี่ครับผมสมุนไพรโบราณนะครับผม เป็นไทยประดิษฐ์นะครับผมไทย
ปวดหลังปวดสะบักต้นคอยอกได้หมดเลยพี่
คิด เป็น เป็นสูตรของโบราณโบราณเนาะตาเนาะอ๋อ นี่ครับผมปวดเมื่อยขัดยอก ก็ แวะแวะมาได้ครับผมที่โป่งสะเก็ดนะครับผม ครับผมขอบคุณนะครับคุณตา โอ้พี่น้องนี่เจ้าของแซ่บ
ก่อนได้เลยจ้า
นี่เจ้าของเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเออมาเบิ่ง
แมนสองถุงหาสิบเด้อ
นี่ครับ ก็มีแม่ค้าใจดีคอยต้อนรับนะครับผมที่โป่งสะเก็ดนะครับผม
จ้าแมนค่ะรถโปรโมชั่นเลยค่ะมาเด้อมาเด้อ
นี่ครับผม
แนวกินอีสานบ้านเฮาเด้อนี่หากินยากได้
เบิ่งเด้อพี่น้องเป็นตาแซ่บขนาด เพิ่นว่าหากินยากเติบ หากินยากเติบ
หากินยากเติบค่ะ
เพราะว่ามัน
บ่มีคนเฮ็ดค่ะ
แซ่บครับผมมันมันแซ่บนำ ขอบคุณครับแม่ค้า นี่ครับผม เดี๋ยวพาเลาะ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  ฝั่งนู้นก็มี โอ้ นี่ครับก็มีฝั่งนู้นก็มีนะครับหนูน้อยน่ารักนะครับ นะครับลูกแม่ค้านะครับผม แม่ค้า เดี๋ยว เดี๋ยวพามาหยอกคุณยายหน่อยสักหน่อย ให้คุณยาย ด่าสักหน่อย สวัสดีคุณยาย
มาหวัดดีเลย
อ่ะสวัสดีคุณคนชราครับผม คุณนอกใจที่ไหนนอกใจที่ไหนคุณยายพูดไป เห็นไหม ไป ต่อนะพี่น้องนะเดินหน้าต่อครับผม มีแต่ของแซ่บๆครับผมมีแต่ของเป็นตาแซ่บทั้งนั้นครับผม ตลาด นานๆผมจะมาทีนะครับผมประมาณ เป็นไงแม่ค้าขายดีบ้างไหมจ๊ะ เป็นตาแซ่บนะเนาะอาหารร้านเจ้าเนาะ นี่เนี่ยเป็นตาแซ่บนี่ผักกระเดาได้พี่น้องเด้อ นะครับของ ผักกระเดาไทยแลนด์นะครับผม มีน้ำพริกปลาทูมีโอ้หลายอย่างพี่น้องก็ สนใจก็แวะมาได้นะครับที่ตลาดโป่งสะเก็ดนะครับผมระยองนะครับผม นะครับผมตลาดสะอาดสะอาดนะพี่น้อง ไม่ใช่ผมอ่าพูดเล่นนะครับพี่น้อง อ่าคนเดินก็ ห่างๆหน่อยแต่ ก็มีมาเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆนะครับ อ่าดู ขายดีไม่ดีอ่ะ ของร้านนี้เมื่อเช้านี่สูงขนาดนี้พี่น้องตอนตอนนี้ยุบลงเหลือแค่นี้นะครับผมประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็คงจะ หมดแล้วนะคุณยาย ก็ โอ้พี่น้อง อันนี้ มามาดูเรื่องกล้วยๆกันอีกแล้วพี่น้อง ถูกๆนะพี่น้องถูกๆนะ นี่ครับผม อันนี้ไม่ต้องไปคอยนวลที่สวนลำไยหรอกครับผมมาที่ตลาดเลยครับลำไยครับผม โอ้เจ้าของเป็นตาแซ่บพี่น้องเลย ครับผม นี่ครับร้านต้นไม้ วนกลับมาที่เดิมครับผม อ่าขอจบการรายงานข่าว ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ให้นะครับผม สำหรับน้องดาวก็จะขอจบคลิปไว้แต่ เพียงเท่านี้นะครับการเยี่ยมชมตลาดน้อยโป่งสะเก็ดนะครับผม อาหารอร่อยครับผม ขอบคุณครับ